สวย
เออถ่ายรูป
ไฟไฟขอไฟค่ะขอไฟ
แปมไปไหนเนี่ย
ไม่เห็น
แปมไปไหนวะ
เสียงดีเสียงดี
เปิดตรงปุ่มหรือยัง
นี่ไงมาแล้ว
เสียงเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเลย
เสียงเบา
เปิ้ลยิ้มดิเปิ้ล เปิ้ลยิ้มหน่อย ตกลงคนอยู่คนตรงกลาง
ตกลงมันจะได้ถ่ายไหมเนี่ยวันนี้ แปมจะอายไปไหนไหน แปมไม่ต้องหรอก
โอเคโอเค สาม สามสี่พร้อม
ยังยังเรายังไม่พอ
นี่เห็นไหมที่ฉันถ่ายให้ฉันเลยฉันเดินไปถ่ายหน้ามา
ตัวนี้ต้องขึ้นแปมแล้วขึ้นเลยได้
คนหลังนี่ผู้หญิงผู้ชายอะ
เอาไฟขึ้นมาข้างบนหน่อย
แบบไม่เดินไปฉี่
แปมเปิดไฟ
เปิดไฟหน่อยค่ะ แล้วเสียง
แปมแปมไม่อยากมอง ต้องปิดเนี่ย
เป็นไงบ้างคะ สนุกใช่ไหมคะ สนุกต้องตบว่าตบมืออีกรอบหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เมื่อกี้ก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะคะ อาจจะยังไม่ perfect เท่าไหร่แต่ก็พยายามนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำในส่วนของขั้นตอนการผลิตต่างๆนะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะผลิตได้เนี่ยก็ต้องมีวัตถุดิบต่างๆ แล้วก็อุปกรณ์นะคะ เราจะแนะนำในส่วนของ พนักงานนะคะ เชิญด้านนี้นะคะ อันนี้เป็นพนักงานด้านบริการนะคะ แล้วก็จัดจัดจำหน่ายนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปนัสยา รักรู้ธรรม
สวัสดีค่ะ ชื่อนฤมลค่ะ ฝ่ายขายค่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะ ต่อไปเป็นฝ่ายด้านการวัตถุดิบนะคะ แล้วก็อุปกรณ์การผลิตค่ะ คือคุณณัชชุดา นันทคำจารย์แล้วก็ อุริสานะคะค่ะ เชิญรับฟังได้เลยนะคะ
ในการทำขนมนะคะ เราต้องจัดเตรียมอุปกรณ์ก่อนค่ะ วัตถุดิบในการใช้นะคะ ตัวแรกค่ะเป็นแป้งสาลีค่ะ ตัวที่สองนะคะเป็นนมผงค่ะ ตัวที่สามนี้เป็นยีสต์นะคะ เพื่อที่จะทำให้มันเข้ากันนะคะ ตัวที่สี่เกลือค่ะ แล้วก็ตัวที่ห้านมข้นนะคะ ค่ะเอ่อมีอีกนะคะอยู่สี่ตัวนะคะ ตัวต่อไปเป็นเนยสดค่ะ แล้วก็แต่งกลิ่นด้วยเอ่อกลิ่นวานิลานะคะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ไก่ค่ะ ต่อไปก็เป็นน้ำตาลทรายค่ะ ส่วนผสมพวกนี้นะคะ ทางร้านไม่บอกสูตรมาค่ะ บอกมาแค่มีส่วนผสมอะไรบ้างค่ะ ต่อไปนะคะ เชิญฟังเอ่ออุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตนะคะ
ค่ะส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นแม่พิมพ์ค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นถาดใส่แม่พิมพ์ แล้วก็เครื่องนวดนะคะ แล้วก็ตาชั่งเอ่อแล้วก็กรรไกรค่ะ ต่อมาก็จะเป็นที่ตัดเนยนะคะ พู่กันทาเนย บนแม่พิมพ์ เอ่อแล้วก็โต๊ะสำหรับนวดแป้ง แล้วก็เตาอบเพื่อที่จะอบขนมปังของเราให้มา ให้เอ่อ หอมกรุ่นน่ากินนะคะ ค่ะต่อไปเอ่อเชิญฟังขั้นตอนการผลิตเลย
ค่ะ หลังจากที่เราได้รับฟังวัตถุดิบต่างๆนะคะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการผลิตนะคะ อย่างที่ น้องอุริสาได้มากล่าวว่ามีส่วนผสมต่างๆนั้น เราได้ส่วนผสมต่างๆผสมรวมกันทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นมีมีแป้งแล้วก็ มีน้ำตาลทรายมีนมผงต่างๆนะคะ รวมเข้าไปใน เครื่องเครื่องเครื่องปั่นเครื่องเครื่องตีขนมปังนะคะ ต่อไปเราเออ เราจะตีขนมปังให้ให้ชมกัน เพื่อที่จะ ปั่นแป้งนะคะ ตีแป้งให้เข้ากันให้ดีแล้วเกิดความละเอียด แล้วก็เพื่อจะให้ขนมปังเนี้ยมีความนุ่มนะคะ เราจะตี เครื่องตีแป้งเนี่ยจะมีความถี่ในการตีแป้งเพื่อให้แตกนะคะหนึ่งนาเอ่อหนึ่งนาทีเนี่ยจะตีด้วยสองรอบนะคะ แต่เราจะใช้ในเวลาในการตีเนี่ยสี่สิบห้านาที สี่สิบห้านาทีที่ก็เท่ากับ สี่พันสองร้อย รอบนะคะ มาหรือยัง ไปใกล้
<laughs>
ค่ะ ขัดข้องเล็กน้อยนะคะ <laughs> ด้านอิเล็กทรอนิกส์ โอเค มาแล้วนะคะ นี่คือขั้นตอนในการตีเพื่อทำให้แป้งเนี่ยผสมกันให้ให้คลุกเคล้าเข้าหากันนะคะ ค่ะ แต่ระหว่างที่ที่เราตีเนี่ยเราจะผสมนมนมสดเข้าไปนะคะ แล้วก็ไข่ไก่ในระหว่างที่ตีเพื่อเพื่อเพิ่มความนุ่มแล้วก็หอมของแป้งที่จะได้ขึ้นมานะคะ อีกข้างหน้าหมดแล้วใช่ปะอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ ขออีกรอบหนึ่งค่ะนี่คือการขั้นตอนใส่ไข่ในช่วงที่กำลังไอ้เนี่ยแต่อร่อยนะคะ <laughs> น่าเกลียดแต่อร่อย ใช่
ระหว่างนี้นะครับ ถ้าใครชอบความสวยความงามก็สามารถเอาไข่ไก่กับแป้งมาโปะหน้าเพื่อทำความสวยงามได้นะครับ และและนี่กระบวนการที่ผลิตนะครับ ลองดู แล้วก็มีเนยนะครับ มีเนยแล้วก็ต้องชั่งตาชั่งก่อน
บางครั้งนะคะเวลานวดแป้งเนี่ยต้องใช้มือเปล่าๆที่แบบว่าล้างสะอาดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็สะอาดแน่นอนค่ะรับประกันอ่าฮะโอเค แล้วก็หลังจากที่เอาแป้งขึ้นมาจากเอ่อเครื่องปั่นเครื่องเครื่องตีแป้งนะคะ ก็จะมีการตัดแป้งที่เอ่อให้มันมีขนาดเท่าๆกันแล้วตัดขึ้นตาชั่งนะคะ เพื่อที่ว่าขนมปังเนี้ยจะได้ขนาดที่มาตรฐานเท่าๆกันค่ะ แล้วก็ใส่ใส่ใส่ไส้ต่างๆ ที่เราได้ตัดเตรียมไว้นะคะ เอ๊ะไส้นี้เรามีไส้อะไรมั่งคะคุณอุลิสายังไม่ได้บอกไส้เลย
อ๋อไส้ของเรานะคะก็จะมีไส้ลูกเกดไส้หมูหยองลูกเกดค่ะหมูหยองเผาไส้พริกเผาไส้เนยสดไส้ครีมค่ะแล้วก็ไส้ใบเตยอะค่ะ
เอ๊ะแต่ละแต่ละไส้เนี่ยมีคุณประโยชน์อะไรหรือเปล่าคะเป็นพิเศษ
เอ่อ อ๋อนมสด อะค่ะอย่างเช่นไส้นมสดนะคะก็จะทำให้เอ่อเรากินแล้วเราแบบได้กลิ่นหอมของนมค่ะแล้วก็จะทำให้เรามีสุขภาพดีด้วยค่ะแข็งแรงค่ะค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณวริษานะคะ ค่ะแล้วก็หลังจากที่เราได้เอาไส้เนี่ยใส่เข้าไปในขนมปังเราใส่